ตอนนี้เนี่ยถั่วแดงเขาก็ถูกแช่แข็ง เจ๊ปานบีบให้ดูเลยค่ะ โอ้โห ต้มง่ายมาก สิบ นาทีดูสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนต้มถั่วแดง สูตรแปลก เอาไปแช่ฟรีซ ถั่วแดงจะนุ่มไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้เม็ดถั่วแดงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดถั่วแดงแบบถั่วเม็ดใหญ่นะคะ เราอยากทำเท่าไหร่ก็เอามาแช่น้ำเท่านั้นเลยค่ะ ก็แช่น้ำลงไปก่อน สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ให้ตัวเม็ดเขาพองน้ำก่อนนะคะ ผ่านไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ที่เราแช่ไว้ ตอนนี้ถั่วแดงเขาก็อุ้มน้ำ อูมน้ำ อมน้ำได้แบบเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะเอาน้ำเก่าเนี่ยล้างออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่ ใช้เวลาล้างสัก สองสาม รอบนะคะ เราล้างให้น้ำสะอาด ให้น้ำเนี่ยสีใสเลยนะคะ ได้ถั่วแดงที่สะอาดแบบนี้แล้ว เราจะเทใส่ชามที่ใหญ่กว่าพื้นที่ของถั่วแดงนะคะ แล้วเทน้ำลงไปเลย เทน้ำให้แบบล้นเลยนะคะ ให้ล้นถั่วแบบนี้ แล้วนำมาแช่ในตู้เย็นในช่องฟรีซนะคะ จนกว่าน้ำเนี่ยจะแข็งเป็นน้ำแข็งนะคะ หลังจากแช่ในช่องฟรีซจนถั่วแดงแข็งแบบนี้แล้วนะคะ เป็นน้ำแข็งเลย เราก็เอาออกมาจากถ้วยได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยถั่วแดงเขาก็ถูกแช่แข็ง ความเย็นเนี่ยจะทำให้ถั่วแดงเขาอุ้มน้ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาต้มเนี่ยจะสุกง่ายมากๆ เราก็จะนำถั่วใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อน ช้อนสแตนเลส สามถึงสี่ คัน เป็นตัวสื่อนำความร้อนได้ดีมากๆ ใส่ลงไปเลยยิ่งทำให้ถั่วนุ่มเร็วแล้วก็สุกเร็วขึ้น เทน้ำเปล่าน้ำสะอาด ลงไปให้เต็มล้นตัวถั่วเลยนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ไฟกลาง ประมาณนี้ไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็ใส่หม้อ ตั้งหม้อแล้วก็ปิดฝาแบบนี้ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดประมาณไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ ผ่านมา สิบ นาทีแล้วนะคะ ถั่วก็เดือดแล้ว หน้าตาดีมากๆ น่ากินมากเลยค่ะ เนื้อถั่วอูมอ้วนเลย ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักให้เขาร้อนระอุอีกสัก สิบ นาที ถั่วแดงอุ่นแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ช้อนที่เราเอาไว้ตอนที่ต้มนะคะ เอาออกได้เลย แล้วก็ถั่วแดงอ้วนๆนุ่มๆ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ถั่วแบบพร้อมกินได้เลย ใช้เวลา สิบ นาที ต้มได้แบบนุ่มมากๆเลยค่ะ ถั่วแดงที่ต้มได้ก็พร้อมเอาไปทำขนม จะเอามาทำต้มถั่วแดงใส่น้ำตาล หรือว่าเอาเนื้อถั่วเนี่ยไปทำไส้ขนมต่างๆก็ได้เลยนะคะ เจ๊ปานบีบให้ดูเลยค่ะ โอ้โห ต้มง่ายมาก สิบ นาทีดูสิคะ เนื้อถั่วนุ่มๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานจะเอาถั่วแดงเนี่ยมาต้มน้ำตาลทรายแดงต่อเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ